Ford Everest สองจุดห้า XLT โฟร์ Wheel คันนี้นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งตัวท็อปสุดปี สองพันสี่ นะครับ รถคันนี้ตัวถังสวยตัวถังเดิมนะครับ สภาพสีภายนอกเนี่ยเรียกได้ว่าเงาเงาสวยๆทั้งคันนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับท่านที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานในครอบครัวหรือเดินทางท่องเที่ยวมากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมทั้งคันนะครับ เบาะไม่มีขาดแผงประตูลายไม้สภาพสวยมากๆนะครับ เบาะที่นั่งนะครับมีทั้งหมด สาม แถว ระบบแอร์ก็แยก สาม ตอนนะครับ เรียกได้ว่าระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำทั่วถึงทั้งคันนะครับ เบาะโดยสารด้านหลังก็สามารถปรับพับได้นะครับ เพิ่มพื้นที่ในการวางสิ่งของสัมภาระสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปแอร์แบ็กคู่นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่อัตราเร่งดีมากๆ สภาพของห้องเครื่องคานหน้าฝากระโปรงนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำ สำหรับราคารถคันนี้ผมขายเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ มีเบาะแถวที่นั่งถึง สาม แถว แอร์ สาม ตอน แถมเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลที่มีระบบ โฟร์ Wheel ขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยนะครับ